สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับปุ้ยนะคะ เจอกับปุ้ยใน อ่า เฟซบุ๊ก นะคะ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวปิยสมากิรสถานนท์นะคะ แล้วก็ถ้าจะแอดไลน์นะ แอดมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้า นะคะ แอดไลน์ได้มาเลย เอ้ย ได้มาเลย <laughs> แอดไลน์มาเลยได้นะคะทุกคน อ่ะทีนี้โอ้ยทุกคน อันนี้หมด หมดกินเลยนะคะ สั่งไปแล้วนะคะ รอ รอของ รอของนะคะ หมดเลย วันนี้ได้กินแต่กาแฟเฉยๆนะ ลืมเก็บนะคะ หมดอดกินนะคะ ให้ลูกค้าใจดีมาก ตัวเองไม่ต้องกินนะคะ ให้ลูกค้าไปกิน อดกินเลย คอลลาเจนเอนไซม์นะคะ ทำไมถึงปุ้ยถึงตั้งหัวข้อว่า เออ เอาตัวเองเนี่ยเป็นตัวขายสินค้า เออ เอาตัวเองเนี่ยเป็นตัวขายสินค้า เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เมื่อวานไป ไป ไปก็เจอคนรู้จักเนาะ เขาก็ถามว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา อะไรเงี้ย เจอคนรู้จักเป็นเพื่อนในเฟซ เป็นเพื่อนในเฟซ ซึ่งเขาเห็นเราในเฟซอะ เขาก็จะแบบว่าเขาจะไม่เห็นผิวจริงผิวอะไรเราหรอกเนาะ เขาก็จะมองแบบในรูปอะ เขาก็จะมองว่าเออขาวนู่นนี่นั่น แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันใสขนาดไหน เออ เมื่อวานเขาก็ทักว่า เอ้ย ทำไมผิวดี ผิวใส ทำไมหน้าใส ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย เราก็ แต่ว่าเขาก็รู้เนาะ เขาก็รู้แหละว่า สวัสดีค่ะ แต่เขาก็รู้แหละว่าเราอะขายอะไร เพราะว่าเราก็ไลฟ์สดทุกเช้าเนาะ เขาก็รู้แหละว่าเราอะ อ่า ขายอะไร กินอะไร อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จี้แล้ว จี้แล้วนะคะ คือ ออกกำลังกายก่อน เดี๋ยวหนูจะตาม แต่ว่าหนูยังไม่ได้ออกหรอก หนูต้องแบบตากผ้า สวดมนต์ก่อน ตื่นสาย เมื่อเช้าตื่นตีห้านะคะ ตื่นสาย ก็ยังไม่ได้สวดมนต์ เดี๋ยวก็จะสวดมนต์กิน กินก่อนหิวนะคะ ทีนี้ เออ คนที่เขารู้จักเราอะ เขาถามว่า เออ ไปทำอะไรมา ตัวเล็กจังเลย อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็ไม่ เราก็บอก ก็นั่นแหละ ก็อย่างที่ปุ้ยกิน กินอย่างที่ปุ้ยโพสต์ ปุ้ยขาย คือปุ้ยกินตัวนี้ กินแล้วมันก็เห็นผลจริง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็บอกเขาแบบนี้แหละ เขาก็แบบ เขาก็เลยจัดไปนะคะ เขาก็เลยจัดไป อ่า ทีนี้ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเอาเรื่องของลูกค้ามาพูดหน่อยนะคะว่าลูกค้าบอกว่าไปทำผมมา ไปยืดผม ไปทำสปาผมมา แล้วก็ทั้งหนีบทั้งใดคือทำ ก็เลยถามว่าราคาเท่าไหร่ ก็บอกว่าราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ่อ ปุ้ยก็เลยบอกว่า อืม เราไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เพิ่มอีก เอ้ย ห้าร้อย คือเขาไปทำมา ห้าร้อย เนาะ คือทำแบบยืดผมแบบสปาผมมาทุกคน ปุ้ยก็เลยบอกว่า พี่เอาตังค์มาให้ปุ้ยเพิ่มอีก เก้าสิบ บาทนะ พี่ได้ทั้ง เล็บผมกระดูกนะคะ ซึ่งถ้าคุณไปทำผมห้าร้อยบาทเนี่ย เดี๋ยวคุณไว้ได้กี่วัน สามวันสระผมใช่ไหม ก็หายแล้วสิ่งนั้นก็หายไปนะคะ เพราะฉะนั้น นะ เพิ่มให้ปุ้ยห้า เพิ่มให้ปุ้ยอ่ะ ห้าไอเก้าสิบบาท เพิ่มให้ปุ้ยเก้าสิบบาทนะ แล้วได้อะไร มันกินได้หนึ่งเดือนนะทุกคน กินได้หนึ่งเดือน เพิ่มให้ปุ้ย แล้วทีนี้การทำสปาผมอ่ะ จะต้องทำทุกเดือนไหม อันนี้แล้วแต่เนาะ ถ้าคนที่รักผมจริงๆ ก็จะไปทำทุกเดือน สองเดือนครั้ง สามเดือนครั้ง อะไรก็ว่าไปนะ แต่ของปุ้ยเนี่ย ถ้าสมมติว่าเก็บตังค์วันละยี่สิบบาทนะ วันละยี่สิบบาทเนี่ย ใส่ใส่ไป เดือนหนึ่งก็ครบแล้ว ห้าร้อยก็หกร้อยเนาะ นะ ทอนสิบบาท หกร้อยทอนสิบบาทนะคะ ทุกคน แล้วก็เนี่ย ได้แบบผมดีมาก ผมแบบนุ่มสลวยสวยเก๋มากทุกคน จริงป่ะ จริงป่ะ ดีกว่าไปทำภายนอก บำรุงภายนอก ซึ่งเนี้ยผมมันจะไม่แตกปลายเลยนะคะ ถ้าทานตัวนี้ไปอ่ะจะได้แบบว่าสุขภาพผมที่ดีมาก แล้วก็ผมขึ้นเยอะมาก ถ้าทานคู่กับโปรตีนด้วยนะ ทานคู่กับโปรตีนไปแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ทานคู่กับ ทานคู่กับคอลลาเจนเอนไซม์ เธออย่าเพิ่งร้อง ไลฟ์สดโย อย่าเพิ่งร้อง <laughs> ค่ะร้องกับแมวก่อน <laughs> นะคะทุกคน เนี่ยเพิ่มให้ปุ้ยแค่เก้าสิบบาทเท่านั้นนะ จะได้ผมที่แบบว่าคุณต้องการเลย เพียงแต่ว่า คุณกินทุกวันนะ อันนี้คือข้อแม้เลยที่คุณต้องกินทุกวันนะคะ ให้มันบำรุงจากข้างใน ให้มันบำรุงจากข้างในแล้วมันจะดีออกมาสู่ภายนอกนะคะ แล้วมันแบบ มันดี มันดีอ่ะ มันดีด้วยคุณภาพ มันไม่ได้ดีด้วยสารเคลือบผม มันไม่ได้ดีด้วยอ่า น้ำยาที่เขาทำให้เราเป็นเงางามแค่สามวันนะคะ คือเนี่ยมันเงางามได้ตลอดชีวิตนะคะ ข้อแม้ต้องตกลงกับปุ้ยก่อนว่าคุณต้องกินทุกวัน แต่ถ้าถามเห็นผลว่าเห็นผลไหมภายในหนึ่งเดือน ภายในหนึ่งซอง อันนี้ปุ้ยก็บอกลูกค้าแล้วว่า แล้วแต่ละบุคคลนะ ถ้าระบบร่างกายไม่พังไม่พังเยอะ พังนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็หนึ่งเดือนเห็นผลนะ มันจะขึ้นไปถึงผมขึ้นถึงผิวได้นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงเลย เพราะมันได้ทุกอย่างมาก ได้ผมสวยก็ได้ ผมแบบ คือทุกคนผู้หญิงทุกคนแหละรักสวยรักงาม อยากมีผมสวย ไม่อยากมีผมแตกปลาย แต่ด้วยบางทีอ่ะ บางทีการที่เราไม่รู้ไง เราก็ไปกินของหวานของมันของทอด อ่า อยากกินเป๊ปซี่ อยากกินเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ผมเราหลุดร่วงและบางได้นะคะ แล้วก็การที่เราไม่ได้นวดหัวเลือดมันเลือดอ่ะมันไม่ขึ้นไปที่หัวใช่ปะมัดผมเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยมัดผมเยอะๆอย่างเงี้ยแน่นๆอย่างเงี้ยก็ทำให้ผมร่วงได้นะ ถ้าอยากมีเอ่อ ให้แบบว่าเลือดอ่ะมันขึ้นไปกระตุ้นผมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยขยายหลอดเลือดจะหมดแล้ว จะเป็นตัวที่ไปช่วยขยายหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ให้เลือดเนี่ยได้สูบฉีดนะ ให้เลือดได้สูบฉีดขึ้นไปสมองขึ้นไปแบบว่าเนี่ย ใครที่เป็นเส้นเลือดปูด เส้นเลือดขอดนะ ปูดปูดตรงนี้ปุ้ยมีน้องคนหนึ่งนะ เป็นเส้นเลือดปูดตรงนี้นะคะ ปูดอะทำงานหนักนู่นนี่นะ เขาบอกว่าเขากินตัวนี้ไปนะ ตอนนี้เส้นเลือดตรงนี้เขาหายแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเดินเลือดดีขึ้น ไปขยายหลอดเลือดนะคะ ให้เขาได้เดินทางได้ดีขึ้น ซึ่งตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นเสาหลักเลย เหมือนบ้านน่ะ เออ มันจะเป็นเสาเอกของบ้าน ร่างกายก็คือบ้านนะคะ จะเป็นเสาเอกของบ้านที่เข้าไป เป็นตัวที่ เอ่อ คืออะไรนะ เป็นตัวฐานน่ะ เออ จะพูดจะพูดไงดีว่า เป็นตัวฐานที่ทำให้เราอะแข็งแรงมากๆ เนี่ย เนี่ย เออ แล้วเนี่ยก็เป็นโครงสร้างของบ้านนะ ทำให้บ้านแข็งแรง ทำให้บ้านเป็นบ้านนะ คุ้มแดดคุ้มฝน เออ ถ้าเปรียบเป็นบ้านนะ ทุกคนร่างกายเราก็เหมือนบ้านใช่ไหม อืม ทีนี้ถ้าเรารักความสะอาด เออ ถ้าเราเป็นคนรักความสะอาดเราจะต้องดูแลตัวเองอะ กินอาหารนะ ไม่หวาน ไม่ทอด ไม่มัน ไม่เนย ไม่นม อ่ะ อันนี้คือแบบดูแลบ้าน ดูแล ดูแลร่างกายนี้ เปรียบเสมือนบ้านนะ ดูแลร่างกายนี้ให้สะอาด สดใส เอี่ยมอ่องอรไทย ก็คือดูแลเรื่องอาหาร เรื่องการออกกำลังกายนะคะ ให้ อ่า เลือดได้สูบฉีดนะคะ ให้เราแบบว่ามันมีความกระตุ้นนะ คุณจะออก อ่า ออกกำลังกายใน หน้าพัดลมก็ได้ ออกกำลังกายในห้องแอร์ก็ได้ ไม่จำกัด ไม่จำเป็นจะต้องแบบหูออกที่ร้อนๆแล้วให้เหงื่อมันออกเยอะแล้วไขมันมันออกเยอะใช่ไหม ไม่ใช่นะจ๊ะ ไม่ใช่นะจ๊ะ อืม โอ้โห <laughs> คุยกันมันเลยระบบซูม วันนี้ วันนี้มีซ้อมเข้าระบบซูมนะคะ ซึ่ง สิบสาม มิถุนาจะมีการเข้า เข้าไปแบบประชุมจริงนะ ใช้ระบบซูมนะ ซึ่งตอนนี้คนเยอะมากใช้ถึงสามห้อง อ่ะ ปุ้ยอยู่ห้องหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ห้องหนึ่งสองสามเนี่ยจะมารวมกันไหม <laughs> นะคะ น่าจะรวมกันแหละ เพราะว่าคนเดียวกันเนาะ คนเดียวกันเขาอาจจะมีสามเครื่องเนาะ แล้วก็นั่งสามเครื่องอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช้เมลตัวเองเข้า ไม่ได้ใช้ลิงก์ ไม่ได้ใช้รหัสเข้าเนาะ ใช้เมลตัวเองเข้านะคะ ทุกคน ทีนี้ ทีนี้ถ้าบ้านเรายังไม่สะอาดพอ เออ ถ้าบ้านเรายังไม่สะอาดพอก็คือลำไส้ ถ้าลำไส้เรานะคะ ยังมีอุจจาระตกค้างนะคะ ทุกคนเคยฟังหมอไหม นายแพทย์เปี่ยมโชคเขาเคยพูดนะว่า คนน่ะจะมีอุจจาระค้างเก่าสิบกิโลอยู่ในร่างกาย เนี่ย ถ้าคุณกินหนึ่งซองนะ อุจจาระน้ำหนักคุณจะหายไปหนึ่งโลเลย เพราะมันเอา เอาอุจจาระค้างเก่าอะออกมา เออ ออกมาให้เรานะคะ เราอะไม่มีฟิลเตอร์ <laughs> เราเลยไม่มั่นใจ <laughs> เราอยากได้ฟิลเตอร์ตุ๊กตาน่ะ มันหายอะทุกคน เราใช้จนมันหาย มันไม่ มันไม่ให้ มันไม่ มันไม่ขึ้นให้เราแล้วอะ เราทำยังไงดี อืม เราเมื่อยจังเลย เราอยากนั่งข้างล่างอ่ะ เราเมื่อยเรานั่งข้างล่างได้ไหม <laughs> นั่งข้างล่างก่อนว่าเราเมื่อยเราเมื่อยเรานั่งข้างล่างนะเอ้ยตายแล้ว อืมนะคะ อ่ะทีนี้ถนัดแล้วเดี๋ยวก่อน อืมถนัดละ นั่งมันเมื่อยมาก อ่ะให้เห็นสินค้าด้วย เห็นสินค้าด้วยทีนี้ทุกคน อ่า แล้วมันจะแล้วทีเนี้ยทำไม เออ มีคนถามว่าทำไมต้องกินก่อนออกกำลังกาย กินหลังออกกำลังกายได้ไหม ถ้าถามว่ากินออกกำลังกายได้ไหม มันไม่มีความสดชื่น มันไม่มีความกระปี้กระเป๋า เออ มันอาจจะทำให้เรา คือถามว่ามีแรงไหม มันก็มีแรงนะ มันมีพลังงานนะ เพราะว่าโปรตีนมันมีพลังงานใช่ไหม แต่ว่าทำไมต้องกินก่อน อ่าทำไมต้องกินก่อนออกกำลังกาย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ยังไม่ได้กินเลย ทำไมต้องกินก่อนออกกำลังกาย เพราะว่าเนี่ยกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดนะ กรดมันจะมีกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดที่ชื่อลิวซีนนะ ที่จะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ อ่า มวลกล้ามเนื้อนะ ช่วยรักษากระดูกผิวหนังนะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อหลังการออกกำลังกายที่รุนแรงได้ ถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายผิดท่า เราออกกำลังกายแบบว่าโหหนักๆ อยากอยากเล่น cardio ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย เออ อยากเต้นแอโรบิกหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วสมมติว่าวันไหนแบบเจอเพลงมันมานะอย่างปุ้ยอะ เจอเพลงสนุกนะ ปุ้ยก็กระโดดนะ เนี่ย ถ้าเราผิดท่าขึ้นมาใช่ป่ะ มันก็ทำให้เราอะอักเสบได้ ระบมได้ เนี่ย เราถึงได้ให้กินก่อนออกกำลังกาย วันนี้ปุ้ยกินห้าแคปเลยนะ จะได้ไม่เพลียไม่เหนื่อยนะ จะได้สู้รบปรบมือกับลูกได้ห้าแคปซูลไปเลยนะคะ แล้วก็โกซีหนึ่งแคปซูลหนึ่ง หนึ่งเม็ดนะ แล้วก็ อืม นี่พัดพัดพัดหนึ่งแคปซูล แม่ละ ยัง ไปไหนอะเป๋าตังอยู่ในรถเด้อ ทุกคนเราจะสวย เราจะสวยตายหรือเราจะติดคอตาย <laughs> กี่เม็ดวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเม็ดทุกคน เจ็ดเม็ดทุกคน เออ ทำไมปุ้ยต้องกินเยอะขนาดนี้ เออ ตามหัวข้อเลย ตามหัวข้อเลยนะคะ ตามหัวข้อที่ปุ้ยบอกเลยว่าให้เราอ่ะเป็นตัวนำเสนอสินค้า ให้เราเป็นตัวขายสินค้า หุยทำไม ทำไมตัวเล็กจัง ถ้าเป็นเพื่อนที่อยู่ในเฟซเขาเห็นตัวจริงเราใช่ไหม เออ ก็จะเห็นว่าเราผิวสวย เราหน้า <laughs> มันฟืด เพราะว่าเราไม่ค่อยใช้งาน ช่วยไหม เดี๋ยวไปช่วยเขายกไอ้นี่ออกก่อน ยกรถก่อน โอ้ โปรตีนมันจะหายไหม ทุกคนเฝ้าโปรตีนให้ปุ้ยก่อนนะ
แบบหน้า
ขึ้นไทยลงไม่ได้
อืม
ยังไง
ไปชนเนี่ย
โอ๊ยชนขาดเลยนะหนึ่งสองสาม เอาไม่ลง ทำไงแล้วทีเนี้ย หมุนไม่ได้แล้วติดขอบ ทิ้งกลางไลฟ์สด มาแล้วทุกคน <laughs> ทิ้งทิ้งให้ทุกคนเฝ้าเฝ้าโปรตีนปุ้ยไว้นะคะพอดีเอาพอดีรถมันยางรั่วทุกคนรถมันยางรั่วแล้วทีนี้เมื่อคืนตั้งขาตั้งคู่ไว้แล้วมันเอาลงไม่ได้ <laughs> ก็เลยครืดครืด มันก็เลยเสียงดังหน่อยนะคะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ย สปริงมันไอเนี่ยสปริงมัน มันไม่ได้ใช้งานบ่อยอ่ะมันก็เลย ทำให้ฝืดเออมันฝืด <laughs> หมดแล้วออกกำลังกายไปแล้วเช้านี้หมดไปห้าร้อยแคลอรี่ <laughs> ไปชื่นใจติดคอ <laughs> เจ็ดเม็ดทุกคน เมื่อวานขี่รถมอไซค์ไปร้านแบบร้านค้าใกล้ๆไปซื้อน้ำแข็งมาใช่ไหมเออแล้วลูกชายเขาก็ซ้อนหลังอะ ลูกสาวนั่งหน้าแล้วอยู่ดีๆแต่ปุ้ยเป็นคนขี่ช้าเพราะว่ามีลูกแล้วมันก็ในหมู่บ้านด้วยใช่ไหมก็ขี่ช้านี่แหละมันก็ดังฟู่เลยแล้วมันก็โดนขากีตาร์นะกีตาร์บอกหูแม่เจ็บแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรกระเด็นก็ไปเดินหากันอะไรเงี้ย ก็มาเดินหานึกว่าเหยียบตะปูเหยียบอะไรเฮ้ยมันไม่มีรอยตะปูนะนะคะทุกคนอ่ะทีนี้ขยับขออนุญาตขยับกล้องหน่อยอ่ะทีนี้ปุ้ยนั่งติดกล้องเลยเพราะว่าปุ้ยจะให้เห็นสินค้าว่าปุ้ยอยากกินอะไรบ้างนะคะเนี่ยคือเอาตัวเองอะไปเป็นตัวเดิน ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากินอะมันเห็นผลยังไงมันเห็นผลเรื่องผิวใช่ไหมผมใช่ไหมซึ่งเมื่อวานเจออ่าพี่ที่เขามาซื้อคอลลาเจนปุ้ยไปเขาบอกผิวสวยเนาะผมเงาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเห็นเราตั้งแต่ก่อนกินไงเขาเห็นเราตั้งแต่ก่อนกินแล้วแล้วก็มาเจอเราที่เรากำลังระหว่างกินอืมแล้วก็กินแล้วเราก็กินแบบเราไม่ทิ้งการกินทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอเหมือนกับ พี่ๆบางคนกับทุกหลายๆคนนะคะ อย่างเช่น อ่า อย่างเงี้ย มันอะทำให้เราอะ โคตรรู้สึกแบบว่า เฮ้ย ฉันสวยวะฉันแบบ ฉันรู้สึกดีมากที่ฉันกิน กินผลิตภัณฑ์นี้แล้วมันเห็นผล แล้วคนที่เขาเห็นเราอะเชื่อไหมว่า ปุ้ยไปเจอเพื่อนอะ ปุ้ยไปเจอเพื่อน ซึ่งเพื่อนอะก็ ก็เป็นเพื่อนในเฟซเหมือนกัน แล้วก็เป็นเพื่อนปุ้ยเหมือนกัน อืมเขาบอกโหปุ้ยอะสวยจนขนลุก แล้วเขาก็แบบแล้วขนเขาลุกจริงๆนะ ปุ้ยก็ดู ปุ้ยก็เลยวิ่งเข้าไปกอดเขา ปุ้ยก็เลยกอดเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วปุ้ยก็ขำอ่ะเขาบอกว่าปุ้ยสวยจนขนลุก คือแบบ เฮ้ย จริงๆอ่ะ โดยพื้นฐานอ่ะ ปุ้ยไม่ได้เป็นคนสวยนะ แต่ปุ้ยอ่ะ เป็นคนที่ดูดีได้จากสิ่งนี้นะคะ ต้องขอบคุณ ขอบคุณเลยว่าสิ่งนี้ที่ทำให้ปุ้ยอ่ะ หุ่นดีขึ้น ผิวดีขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้กลายเป็นคนมีความมั่นใจขึ้นมาเลยนะ ใครที่ไม่มีความมั่นใจเรื่องสรีระรูปร่างหรือว่าเรื่องผิวพรรณนะทุกคน ให้ทุกคนอ่ะดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ มีประโยชน์ กินอาหารที่แบบเป็นโปรตีนทุกคน เออ แล้วทีนี้ปุ้ยก็คุยกับพี่เขา พูดถึงเรื่องโปรตีนนะ คุยกับพี่เขา พี่เขาบอกว่าเขาก็กินโปรตีนนะ กินไข่ กินอกไก่ ปุ้ยเลยถามว่า เครียดไหมพี่ เขาบอกเครียด คือเครียดเรื่องงาน งานเยอะ อันนั้นก็แบบเดี๋ยวทำไม่ทัน อันนี้ก็มีงานเข้ามา คือเป็นคนงานเยอะนะคะ เขาก็เลยเครียดนะคะ ปุ้ยก็บอกว่านี่ไง นี่ไง เครียด เวลาพี่เครียดแล้ว ระบบการทำงานมันไม่ย่อยนะ เออ เรื่องน้ำ น้ำ น้ำย่อยที่จะมาย่อยในอกไก่ให้พี่ ไข่ให้พี่เนี่ย มันไม่ทำงานนะ แล้วทีนี้พี่จะต้องท้องอืด พี่จะต้องท้องอืด พี่จะต้องแบบว่าอุจจาระค้างเก่าเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่อย่าเครียด เขาบอกพี่ทำไม่ได้ อ่ะ ถ้าพี่พี่ทำไม่ได้ พี่ก็ต้อง เอ่อ เปลี่ยนการกินใหม่ ซึ่งพี่เขากินคลีนอยู่ เออ เราไม่ได้ เราไม่ได้พูดเลยนะว่าพี่ต้องมากินโปรตีนของหนูนะ ของหนูดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คือปุ้ยไม่ได้พูด ปุ้ยแค่แนะนำว่า อืม เนี่ยพี่ต้องกินอย่างนี้นะ เออ กินน้ำเปล่าเยอะๆนะ กินแทนเลย หรือถ้าไม่อยากมี อ่า ถ้าไม่อยากมีหน้าท้องที่มันป่อง ไม่อยากมีต้นขาที่มันใหญ่ ก็อยากกินนมเปรี้ยว อยากกินนมหวานนะคะ ทุกคน ทีนี้พี่เขาก็บอกว่า โห ไม่กินอะไรได้เลยเหรอ ไม่กินไอ้นู่นไอ้นี่นั่นเลยเหรอ อะไรเงี้ย ทีนี้เขาถามว่าปุ้ยรู้ได้ยังไง ปุ้ยบอกว่าปุ้ยอ่ะฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคมา ฟังนายแพทย์ ฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคมา ซึ่งนายแพทย์เปี่ยมโชคเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน โภชนาการ ซึ่งมา ยี่สิบ กว่าปีเนาะ จบมาจากสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าไม่เชื่อนะ แต่ถ้า อ่า พี่ไม่เชื่อปุ้ยนะ แดนสองตาละ ถ้าพี่ไม่เชื่อปุ้ยนะ ไป search หาในเน็ตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำตาลที่สหรัฐอเมริกาเขาได้ทำการวิจัยไว้ทุกคน ปุ้ยพูดถึงเรื่องอันนี้แล้วกันสะเก็ดเงิน เออ เมื่อวานนะ ฟังเรื่องสะเก็ดเงินมานะคะ ซึ่งปุ้ยก็เจอในแอป TikTok อ่ะ เป็นฝรั่งสะเก็ดเงินน่ากลัวจังเลยทุกคนนะคะ สะเก็ดเงินเกิดจากเราเป็นอะไรนะ ภูมิแพ้ ภูมิแพ้ตัวเองใช่ไหม เดี๋ยวนะ หาก่อน เมื่อวานจดมา เมื่อวานจดมา สะเก็ดเงิน เมื่อวานจดมาเรื่องสะเก็ดเงินนี่ไงนี่ไงเป็นโรคภูมิต้านทานทำลายเซลล์ตัวเองนะคนที่เป็นสะเก็ดเงินทำไมทานโบต้าพีได้เออเพราะว่าโบต้าพีเนี่ยเป็นโปรตีนทุกคนเป็นโปรตีนพืชที่ไม่มีความหวานเลยนะคะทีเนี้ยคนที่เป็นสะเก็ดเงินอ่ะคนที่เป็นสะเก็ดเงินอ่ะคืออะไรรู้ป่ะ คือน้ำตาลทุกคนคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บคนที่มีแบบเป็น เชื้อเรื่องเชื้อโรคเชื้อเรื่องเชื้อราอะไรในร่างกายอ่ะเป็นโรคตัวบวมเอยนู่นนั่นเอยมันมาจากน้ำตาลหวานนมเนยทั้งนั้นทุกคนให้ทุกคนลดไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้หรืออะไรต่างๆให้ทุกคนลดนะไม่ว่าจะคันเนื้อคันตัวเวลาเหงื่อออกแล้วคันให้ทุกคนลดหวานเออแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นซึ่งแม่แม่ปุ้ยนะ บ่นมากเลยเหงื่อออกแล้วคันคันแล้วก็เกาจนเป็นแผลแล้วแผลก็ไม่หายแล้วเขาก็คิดว่าตัวเองเป็นเบาหวานเออเนี่ยเป็นเบาหวานแล้วเกาแล้วแผลไม่หายจะต้องตัดแขนตัดขาแน่เลยเกาแล้วก็เป็นแผลนู่นนี่นั่น ปุ้ยเลยบอกว่าแม่งดหวานเลยแม่งดหวานเดี๋ยวนี้ ตอนนี้แม่ปุ้ยไม่เป็นแล้วนะ เออเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถ้าเรากินหวานมากๆแล้วน้ำมันมันไอ้น้ำน้ำตาลมันเกินในร่างกายอะทุกคน น้ำตาลมันเกินในร่างกายปุ๊บจะทำให้เหงื่อเป็นพิษพอออกมาแล้วมันก็จะคัน คันแล้วก็เกาเออเกาก็เป็นแผลแล้วก็ไม่หายหรอกเพราะเรายังกินหวานเนี่ยแล้วทีเนี้ยแม่ปุ้ยก็ไม่ได้กินแล้วใช่ไหมก็เลยโทรถามแม่แล้วเป็นไงบ้างเหงื่อออกหายคันยังแม่บอกหายคันแล้วเนี่ยเห็นไหมต้องขอบคุณแม่ขอบคุณแม่ที่เชื่อปุ้ยว่าไม่ให้กินหวานแม่ก็ไม่กินหวานโอ้ยเออแม่ก็ไม่กินหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ขอบคุณนายแพทย์เปี่ยมโชคขอบคุณสินค้า ชนิดนี้ที่ทำให้ปุ้ยมีความรู้แล้วก็ สามารถให้คนเขามีความสุขได้ถ้าปุ้ยไม่อยู่ในแบรนด์นี้นะปุ้ยก็ไม่รู้หรอกปุ้ยก็ยังคิดว่าแม่เป็นเบาหวานเกา เกาแล้วก็เป็นแผลอืมปุ้ยก็ยังคิดอย่างนี้อยู่นะคะก็ยังคิดว่าการเป็นโรคเกาต์คือกินปีกไก่กินเป็ดกินนกอยู่นะคะต้องขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ฝนที่ดึงปุ้ยมาแบรนด์นี้นะคะแล้วก็ ขอบคุณตัวเองที่ ที่แบบ ตั้งใจฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคคือพยายามที่จะฟังทั้งๆที่เป็นคนไม่ชอบ <laughs> ทั้งๆที่เป็นคนไม่ชอบมานั่งฟังอะไรอย่างนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะพี่จ๋าสวัสดีทั้งๆที่เป็นคนที่แบบ ไม่ชอบมานั่งฟังมานั่งจดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยมันโคตรได้ความรู้เลยแล้วเรามีความสุขมาก เรามีความสุขมากที่เราบอกคนนั้นแล้วเขาเชื่อแล้วเขาหายจากสิ่งที่เขาทรมานทุกคนไม่มีใครอยากไม่มีใครอยากป่วยไม่มีใครอยากแบบ หัวเป็นแผลแล้วไม่หายไม่มีใครอยากเป็นภูมิแพ้มันทรมานอย่างลูกชายปุ้ยอยากกีตาร์น่ะ ผื่นขึ้นหลังผื่นขึ้นหลังเวลาเหงื่อออกผื่นขึ้นหลังเยอะมากมาสามวันสามวันปุ๊บแล้วคันเด็กอะเนาะก็บอกแม่ทำไมผื่นขึ้นไม่หายเลยปุ้ยเลยบอกว่าวันนี้กินอะไรบ้างถามว่าวันนี้ลูกกินอะไรบ้างกินนมเอ่อโอวัลตินโอวัลตินช็อกโกแลตกินชานมไข่มุกกินเป๊ปซี่ กินอะไรอีกนะ กินขนมปัง ปุ้ยเลยบอกว่าโอเค งดให้หมด ยกเว้นนม เพราะว่าเขาเป็นคนที่ติดนม ปุ้ยเลยบอกว่าไม่เป็นไร กินนมได้ กินนมไปเลยนะคะ ตอนนี้ผื่นหายแล้ว ตอนนี้ผื่นหายแล้ว เพราะว่าปุ้ยไม่ให้เขากินเป๊ปซี่ ไม่ให้เขากินชานมไข่มุก ไม่ให้เขากินแบบขนมปังแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ ผื่นหายแล้วก็ เฮ้ย มันมหัศจรรย์พันลึกมากทุกคน <laughs> ก็ ก็ดีหน่อยก็คือให้เขาหยุดได้สามวันเอง สามวันเองผื่นเขาก็หายนะคะ ทุกคนอ่ะแปดโมงแล้วหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน <laughs> พูดมากก็หิวข้าวนะคะ เราไม่มีคอลลาเจนเอนไซม์ไง เราไม่มีคอลลาเจนเอนไซม์ แดดมันส่องลูกตาขยับหน่อยนะคะ เราไม่มีคอลลาเจนเอนไซม์ เราก็เลยหิว เราหมดแล้วพี่ฝนหนูอยากได้คอลลาเจนเอนไซม์นะเมื่อไรจะมา <laughs> นะคะ ทุกวันนี้ไม่กล้าโพสต์กาแฟ อืม ไม่กล้าโพสต์กาแฟและกลัวลูกค้าแบบว่า สาธุค่ะ สาธุค่ะ รวยๆ หนูจะแบบ พี่ฝนสต็อกอันนี้ยี่สิบเท่าไหร่ กี่หมื่น หาตังก่อน <laughs> เดี๋ยวไปหา rate เดี๋ยวหนูไปหา rate เอาว่าอันนี้เท่าไหร่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ ไปกินข้าวก่อนนะ กินข้าว กินข้าวก่อน สวดมนต์ ตากผ้า แล้วก็ถึงจะได้ออกกำลังกาย <laughs> ได้ออกก่อนไม่รู้ถึงเวลานั้นก็นอนง่วงนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย